ก็ไม่แน่ว่ารัฐบาลล่าสุดในปัจจุบันเนี่ยคืออนุทินนะครับยังจะสร้างอยู่หรือไม่เพราะก็ไม่พูดชัดเจนแต่รัฐบาลก่อนหน้านี้แทบทุกรัฐบาล ยืนยันว่าจะสร้างอันนี้เป็นสิ่งที่ภาคประชาชนไม่เข้าใจ ว่าทำไมจะต้องเอาป่าที่มีค่าที่สุดผืนสุดท้ายของไทยไปแลกกับเขื่อน อันนี้คือเสียงของฝ่ายภาคประชาชนนะครับแล้วก็ รวมถึงภาควิชาการด้วยซึ่งแสดงตัวเลขอะไรทั้งหมดชัดเจนแต่เหมือนทางฝ่ายรัฐบาลไม่ฟังหรืออย่างไรหรือไม่สนใจในข้อมูลที่เป็นวิชาการและที่เป็นวิทยาศาสตร์ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ยังไม่เคยมีการดีเบต คือรัฐบาลหรือฝ่ายสร้างไม่ได้ออกมาบอกอย่างชัดเจนว่าทำไมต้องสร้าง กรณีเขื่อนที่สร้างไปแล้วเคยมีการดีเบต ตัวแทนรัฐบาลเขาก็มาพูดชาวบ้านก็มาพูดพร้อมกันที่หอประชุมเล็กมหาลัยธรรมศาสตร์นะครับในตอนนั้น อันนั้นทุกคนจะพูดจากมุมของตัวเองแต่เขื่อนแก่งเสือเต้นยังไม่เคยมีรัฐมนตรีหรือผู้รับผิดชอบคนไหนมาพูดอย่างชัดเจน ว่าทำไมจะต้องสร้างแล้วสิ่งข้อมูลที่ภาคประชาชนยกมายังไม่มีใครหักล้าง อย่างเป็นรูปธรรมนะครับอันนี้กรณีเขื่อนแก่งเสือเต้น